ผีที่น่ากลัวที่สุดกำลังจะออกอาละวาดเดอะริงคำสาปมรณะจูออนผีดุพร้อมความสยองขนหัวลุก
เทปอะไรอะ
วิดีโออาถรรพ์
ถ้าเข้าไปในบ้าน เธอจะถูกสาปให้ตาย
บ้านต้องคำสาป เธอเห็นซาดาโกะงั้นเหรอ
นี่ ทำอะไรอะ
วิญญาณในนี้คือคายาโกะ โตชิโอะ
มีแผนยังไง ที่จะช่วยพวกเราได้
ผีสองตัวจะสู้กันเอง ออกมาสิ สองตำนานสยองการห้ามหันสุดระทึกในประวัติศาสตร์หนังผี
นาซูมิหนีไป คำสาปของเธอกับฉัน จะสู้กันนี่เป็นทางเดียว ที่เราจะรอด
ซาดาโกะปะทะคายาโกะดุนรกแตก ใครจะชนะ 18 สิงหาคมนี้รู้กัน